สวัสดีค่ะ วันนี้จะสาธิตการทำแพนเค้กมันฝรั่งให้ดูนะคะ ส่วนผสมต่างๆหา สามารถหาได้ทั่วๆไปในเมืองไทยนะคะ ก็มีมันฝรั่ง แป้งสาลีอเนกประสงค์ เป็นแป้งเดียวกับที่ใช้ทำเค้กนะคะ ไข่ เกลือ พริกไทย น้ำมันพืช หัวหอม งานี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ปกติชาวเยอรมันเขาไม่ใส่กัน แต่ว่าวันนี้จะลองทำแบบที่ใส่งาแล้วก็ไม่ใส่งาให้ดูนะคะ ติดตามรับชมได้เลยค่ะ เราจะเริ่มแล้ว เริ่มต้นด้วยการปอกเปลือกมันฝรั่งแล้วก็ล้างนะคะ มันฝรั่งที่ใช้วันนี้ ปริมาณหนึ่งกิโลนะคะ เวลาปอกเปลือกมันฝรั่งหรือว่าผลไม้ ชาวเยอรมันเขาจะ หันมีดต่างกับคนไทย เขาจะหันมีดเข้าหาตัวแบบนี้นะคะ แต่ว่าของเราจะหันออกข้างนอกแบบนี้ ต่อไปเป็นหัวหอมนะคะ เราจะใช้ หอมแดงหรือว่าหอมหัวใหญ่ก็ได้ ไม่ใส่หอมเลยก็ได้นะคะ ต่อไปเราจะขูดมันฝรั่งนะคะ ถ้าที่เมืองไทย ไม่มีอุปกรณ์แบบนี้ จะใช้แบบเดียวกับที่ใช้ขูดมะละกอก็ได้นะคะ จะลองทำให้ดูนะคะ อันนี้แบบที่ใช้ขูดมะละกอนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ ใช้ได้เหมือนกัน อันนี้คือ แบบที่ใช้ทั่วๆไปที่นี่นะคะ อุปกรณ์นี้ใช้ขูดเนยก็ได้นะคะ เนย เนยที่เป็นก้อนใหญ่ๆ อาหารบางสูตรที่ต้องใช้เนย เขาก็ใช้นี้ขูดกัน ตอนนี้ขูดเสร็จแล้วค่ะ มันฝรั่งขูดเสร็จแล้ว จากนั้นเราจะบีบ มันฝรั่งออก บีบเอาน้ำออกนะคะ เศษมันฝรั่งแบบนี้ เวลาทอดเสร็จ มันก็จะเป็นคล้ายๆ เฟรนช์ฟรายที่มีขายตามร้านนะคะ อร่อยมากเลย ตอนนี้บีบเสร็จแล้ว ต่อไปก็ใส่เครื่องปรุงนะคะ หอม เกลือ ตามต้องการนะคะ นี่ประมาณ ประมาณหนึ่งช้อนชา พริกไทยตามชอบ ไข่หนึ่งฟอง จะใส่สองฟองก็ไม่เป็นไรนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ ในที่นี้ประมาณห้าช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปเลย จะใส่น้อยกว่านี้ก็ได้ ตอนนี้จะนวดทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เตรียมงาไว้ก่อนยังไม่ใส่ ตอนนี้เราจะแบ่งครึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่งจะใส่งา อีกครึ่งหนึ่งไม่ใส่นะคะ อันนี้ไม่ใส่งา อันนี้จะใส่งานะคะ เทไปเลยนะคะ ตามใจชอบ เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้จะทอดแล้ว เราจะเริ่มทอดส่วนที่ไม่ใส่งาก่อนนะคะ เอาชิ้นใหญ่ลงก่อนนะคะ ชิ้นเศษเศษมันฝรั่ง เปลี่ยนเป็นสีเหลืองทองก็ตักออกนะคะ อันนี้ส่วนที่มีงานะคะ ที่เหลือในกระทะเป็นส่วนที่ต้องที่ใส่งาหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ปิดเตาแล้ว จะกินร้อนหรือจะกินเย็นก็อร่อยดีนะคะ กรอบดีค่ะแพนเค้กมันฝรั่งนี้จะนิยมกินกับแอปเปิลต้มบดนะคะ อันนี้ซื้อมาแต่ว่าจะทำเองก็ทำไม่ยากเลยนะคะ แอปเปิลปอกเปลือกออก เอาเม็ดออก แล้วก็ทำเป็นชิ้นเล็ก ต้มผสมกับน้ำตาลนะคะ ต้มแล้วก็บดนะคะ อย่างนี้กินได้เลยนะคะ เป็นอาหารหลักนะคะเนี่ยไม่ใช่อาหารว่าง เป็นยังไงบ้างคะ อยากลองทำดูมั่งไหม หวังว่าทุกคนคงชอบนะคะ ถ้าเป็นไปได้ฝากกดถูกใจ กดส่งต่อ ติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ